อาเย่เย่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
น้องเขาบอกว่าสดชื่นนะครับ ดูดูเขาจะไปกระโดดแล้วนะครับดูดูเดี๋ยวครับ นี่นี่เขาจะไปกระโดดนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โห นั่งกระเด็นเลยนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดนะครับ กระโดดอีกรอบนึงครับ อยู่ข้างบนนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเขาได้แต่ไหนพะนี่นี่นี่เลิกเลิกกูจอดตอนไหน ฮะกินยัวเลยบ้านไม่บาทเลิกละเลิกป่ะ ดูนะครับดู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  จะไปขึ้นตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ ยัวเลยแต่เละตะกี้บุเลยบ้านไม่บาท เออคิดซะ น้องเขาไม่กล้าครับ น้องเขาไม่กล้านะครับ
รู้ไหมอ่ะ
โอ้โห ดูนะครับทุกคน สดชื่นนะเขาบอกว่า สดชื่นไหม
คุณเชื่อครับ
สดชื่นไหม
คุณเชื่อ
เออแบบนั้นแหละ นะครับ
จ้า
โอ้โห พวกเราคิดถึงตอนเด็กๆไหมครับกระโดด กระโดดน้ำเล่นนะครับ ถ้าใครคิดถึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะครับเด็กคนนี้มันมันอย่าเล่นน้ำนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ กระโดดไปสนุกสนานมานะคนเดียวนะครับถ้ามันหลายๆคนนี่จะสนุกกว่านะครับ
ครับ
โอ้ดูนะครับโอ้โห กล้องผมนี่เปียโม ผมบอกเลยเปียโมเลยนะครับ เปียจีจี ผู้แท้ก็ไม่ใช่ นะทุกคน ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเบื่อเบื่อนะนะครับ ดูดูดูตรงนี้นะครับมีผลนะ ดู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 ทุกคน หนึ่งสองสาม โอ้โห ท่านท่าปลาโลมานะครับท่าปลาโลมา คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ แบบกระโดดน้ำนะครับทุกคนดูดูดู กระโดดรอบนึงนะครับ เชิญนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ดู คลิปนี้ โอ้โห ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
กดไลค์ด้วยนะครับ
เออกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์
กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ ชื่ออะไรครับ
ชื่อประชา
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลไพรรุธา
เออ ผมครับ
ครับ